สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า มาพ้อกันกับเอื้อยกันนี่บ่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน นี่ กาแฟดำจ้า กาแฟดำ ควันตูดๆ ค่ะ มาเอื้อยนภาฮ้องเด้อ ผู้ใดน่ะมาอันฮ้องนำเอื้อยก็ได้ เอาภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า พร้อมแล้วบ่พ่อแม่พี่น้อง ฮ้องออกกำลังกายกล่องเสียงเนาะ มาค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า มา เอื้อยนภา ฮูบกาแฟดำค่ะ เบิ่งคือควัน เบิ่งควันกาแฟ จะแม่นมีแฮงเนาะค่ะเนาะ อุ่นๆ ซะ มีแฮงท้อง อุ่นปาก <laughs> กินกาแฟกับเตอเบิ่ง นี่ค่ะ พี่กาแฟดำกับขนมมันสโตบวาฟเฟิล แซ่บค่ะ หอมหอมนุ่มปากค่ะ เอาหน้าเข้าเกอๆ อันจออันมือถือเด้อค่ะเนาะ คำซ้ำมันบ่เห็นกัน คำซ้ำมันมืด กินส่ำนี้ก็ไหวปะเนี่ย เวลา เบิ่ง เบิ่ง เซาซะก่อน เขาเจ้าเนาะ มันอันเหิงโพดบัดนี้ เอ้า กาแฟดำกับอันสโตรบวาฟเฟิลนะจ๊ะเด้อ เออ ก็สิบอกว่า เจอกันคลิปหน้าค่ะ เบิ่ง